พี่เหลอ อีนาย พี่เหลอ
ตึงว่าสิเมือ เพราะว่าเห็ดน่ะบ่ได้อึดแต่อยาก มันก็สิได้ใส่อันนี้แหละ เมือมันซอกกระต่ายมาเบิ่งแน่ซอยกันนี่
ล่าแล้วยังบ่เมืออยู่บ่ เห็ดบ่ เออ เออ นี่ก็มีนี่ เฮ้ย
มาเบิ่ง
เห็ดเผิ้งเนาะ เห็ดเผิ้งบ่นี่นะ เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งตับควาย เธอยังมาเบิ่งได้อยู่พี่
พี่เลอ
อีหยังเธอว่านี่ใครบ่เห็ด
เพิ่นเริ่มมาปลูกไว้บ่นี่นะ
หญิง
อะโกย
เกิดเราที่ไหนใจที่ยาวจะมาลองหาก็บ่เคยเห็นแบบนี้มันเฒ่าแท้เนี่ย มันออกอยู่ตะพังเนาะ
พี่เบิ่งแน่นี่
ผู้ ผู้ ผู้
พี่
ผู้ มาเอา มาเอา ใส่แต่สลงมือกับบ่เบิ่ง
เก็บ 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 บ่ได้เมือจักเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ทางใจว่าสิบ่ได้สแต็ก ว่าสิบ่ได้สแต็ก
ผู้ก็ออก ผู้ว้าว ผู้ ผู้
งามก็งาม
อีนี่ มึงจะเอาหมดบ่ บ้านพี่เบิ่งนี่ พี่ มีแต่งามๆ ตลอดแต่เปิ้น อ้าย ผู้
มันเฒ่าแล้วอีน้อย
เฒ่าก็เก็บเอา นั่งเก็บเอาดีๆ
ได้ฮู้บ่ว่ามื้อวานนี่เฮาบ่ได้มานะ เฮากลับมานะคะ
มึงเบิ่งนะนี่ นี่ นี่แถวนี้ก็ อ้าย กูว่าจะนั่งตรงนี้โห
มื้อวานนี้หนูก็มานะคะ
ตาย
ชีวิตอีเฒ่าอันนี้แล้วมันเฒ่าจังพ่อ โอ้ย หามเอ้ย
พี่น้องมาเดี๋ยว
เป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายซื่อๆ ก็ยังบ่พอใจ ยังว่ามาพ้อเห็ดเฒ่าอีกแล้ว
ผู้ ผู้ ผู้แนมขึ้นไปทางผู้ก็จะเห็น
แล้วมองมาจอบแต่ละเทื่อแล้วมันบ่พอเฮ้ย หังก็มาพ้อปี
อะโกย อะโกย อะโกย
เดี๋ยวมันเฒ่าก็
ยุงก็กินอีน้อยเอ้ย อู้ตายแล้วตายเปย
โอ้ย เฒ่าก็แค่แต่มันยังบ่ทันล้ม โอ้ย จนละมันพอเข้าสากจังได้พ้อเอง
อุ้ย ขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะคะ
จนละห่อข้าวสาก
โอ้ย จะได้ลำห่อข้าวสากจังได้พ้อ ปาดอีน้อย
บ่มีพี่นางไห้ไปแล้วพัด ลูกหาเห็ดบ่มี
มึงสิเก็บหม่องใดก่อนก็เก็บเร็วๆ
ลูกหาเห็ดบ่มี แม่นางไห้ถ่าอยู่ตะพังหัว
มึงสิเก็บทางไหนก่อน เดี๋ยวนี้กูสิได้ถ่ายนี่กู
จะสิเก็บทางใดทางใดก็อยากเก็บ
เอามันเป็นบ้องเป็นบ้องไปเสียก่อน เออ ปี๊บ ปีแถวนี้ก็แม่นเบิด
แม่เอ้ย
แต่กูอยากถ่าย
นี่ซื้อว่าแหลมทอง ย่องย่องข้อลงมาทางห้องบ่เห็ดเต็มอาญา โอ้ย
แย่งเอ้ย
โพดโพดโอ้ยน้อยเห็ดนะคะ โอ้ย
เก็บเก็บเก็บอีกหน่อย เก็บเก็บเลย
หนูรู้แล้วว่าเห็ดออกตรงนี้ค่ะ ปกติหนูหาแต่ตามตะพังมันค่ะ หนูจำไม่ได้วันนี้มันออกแล้ว
โอ้ย จื่อไว้ปีหน้านี่อีน้อย
ปีนี้สามเทื่อแล้วเขามาเอานะนี่นั่น
รอๆ
โอ้ย มาเอานั่น โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเกินนั่น เฮ้ย ถ้าเข้ามาไปเลยมีพ่อนี่นะ
แหนพี่ เย็บไปนำกันนี่
เฮ็ดออกไปเลย สวดตัวมา เขาว่ามาแต่ละเทื่อนะไม่หอดพี่น้องยิ่งเนาะ
นี่นี่
มาเอาแต่นะถึงผู้สามดอกนะเนาะ
อันนี้คือนางสีกิน นางชอบมากนะคะ
จ้า
แซ่บสุดค่ะ
นี่เห็ดตับควายแซ่บแซ่บ
เห็ด กองไว้ได้ไหม
ไม่รู้ค่ะ จะกองหรือไม่กอง เอามาใส่กะต่าก็ได้ค่ะ มันไม่เต็มหรอก เพราะว่าผักสะลงของเราก็มีค่ะ
เราเก็บแล้วเราก็กองไว้ กองไว้
เห็ดอันนี้มันไม่ติค่ะ เปลือกไม่เลือกค่ะเหมือนเห็ดปวกเลยเนาะ
แต่ว่ามัน มันจะแก่แล้ว แต่ว่ามันยังกินได้อยู่ค่ะ เอาค่ะ
มานึ่งกินก็แซ่บนะ
อุ้ย อันมันเปื่อยแล้วก็ไม่เอานะ
เสียดายแต่มื้อวานพอดีแข็งเนาะ
แม่น เมื่อวานเนี่ยพอดีงาม
มื้อวาน
วันนี้ผูกเดียวเว้ย
หนูมานะคะ หนูมานะคะ
เต็มที่เลยนะคะ
หนูมาแต่หนูไม่เจอมันค่ะ
ใช่เลยตรงนี้นี่ โอ้ย อีห่ำ
ทางใจ มัน เมื่อนี่ไปใต้อยากขี่รถไปเอาอีกในหมอนถ้าเอานะเนาะ
<laughs> อันนี้ก็เพิ่งสิเอา สิเอาเบิดบ่
เอาบ่เบิดจะสั่ง เอาไปให้มันพอใจนี่นะ
พอใจมันเฮาเลาะหาจนสิตายเนาะ
เนาะ เลาะหาจนสิตายมันก็บ่ได้พอ จะไปนั่งเศร้าหายใจกินแต่งงามๆ อยู่แสดงเขามาเอาไปก่อน
คันบ่ล่ามพี่ดาน้องเมื่อจนได้ล่ามห่อขสากห่อประดับดินก็ได้บ่ได้กิน
ลูกบ่มีปีนางไห้ปะวะ ลูกหาเห็ดบ่มี เห็ดนั่งถ่าลูกอยู่ตะพังห้วย เต็มอะยะ
โอ้ยเมื่อยดิ
โอ้ยพอดีแซ่บเฮ้ย เห็ด
เอามานั่งตัดเอานะ มาของกูนะ
อันเห็ดแจ่วน้ำจิ้ม นั่นคือน้ำจิ้มปลาหมึกแล้วก็จุ่มลง เอ้ย
เฮ้ย
พระราชมากระบกค่ะ อย่าทวงอย่าตื่นลูกหลานเด้อค่ะ
ไม่นะคะ จะมาทวงกระเป๋ากูก็ห้อยไว้อยู่
จะทวงก็ทวงลูกแล้วเด้อ ว่าลูกมีเห็ดเยอะ แต่ว่าจะมาซุกให้ลูกลื่นมากระบกอันแอวหลุดนะคะ ดำนาไม่ได้ยังไม่เสร็จค่ะ
ยังบ่ได้ครึ่งวะ
เออ
ยังอีกธงหนึ่งค่ะ
เห็นลูกหลานม่วนค่ะ ลูกหลานเห็นหาเห็ดแล้วมันม่วนค่ะ ลูกหลานก็เลยลองค่ะ
ห้ามบัดเฮาสิ
ดำนายังไม่เสร็จนะคะ
หาแล้ว อย่านะ สิได้ใส่ผ้าสลง
อย่ามาหาอันจ่องผ้าสลงลูกหลานไปทำไปตำหมากกระบกร้อนให้ลูกหลานล้มนะคะ กลัวเจ็บค่ะ
เดี๋ยวเรา
เฮ้ย จะไป ดอกนุ่มกับนุ่มไหน
เราไปตั้งกล้องที่มันเหมาะๆ แล้วก็เก็บกันก่อนกัน
เพราะว่ามันเยอะแยะนะ
เราไม่ต้องรีบนะคะ เอาหน่อยดอกบานเนี่ย
มันเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ จะรีบไปไหนก็ใกล้จะมาแย่งเราได้กะ เข้ามาแล้วกะ ก็มันจะลงโกมไว้กะ ไม่ได้กะ
มึงบ่เมื่อยบ่
ก็ได้เห็นไปเนี่ย
ดอกนั้นได้เอาบ่นะ
ไม่ใช่
เปิดขึ้นนั่นน่ะ เออ มันเน่าบ่
โอ้ยมันเปื่อย
มันเปื่อยบ่
ผู้ใดจะมาญาติเราได้ ถ้าเข้ามาเฮาก็จะลงโกมไว้กะ เขาก็เอาไม่ได้
โอ้
เฮ้ย เอาเบิร์ดละโน่นตัวนั้นนะ
เออ
เออ เอาตัวพี่ก่อนจังมาเบิ่งไหม
ไปไปไป
มา มา บ่ค่อยจะดี หาเห็ดมาได้หลายเหล่า บัดมาเจอนี่พัดมาได้กองขี้หิน
เยอะแยะแบบนี้นี่
หาเห็ดน่ะกะมันเมื่อย มันบ่ได้จนว่า ได้มาถามพ่อใหญ่หน้าไก่ผัวเจ้าของว่าผัวก็ยังบ่แล้วเหรอ ได้มีแฮงแล้วมาพ้อเห็ด
เออ ก็จังว่าได้เนี่ยนะ มึงสิย่างไปไกลไปหยังน่ะ มึงไม่เอาบ่นั่นน่ะ
แต่กี้ก็เมื่อยม้อยๆ อยู่ว่า ไปว่าเห็น
ไม่เอาบ่นี่นะ
เอาดอก เห็นพ่อใหญ่ไก่หน้าเพราะว่า
อ๋อ นี่น้องเอ๋ย
ถ้าว่าผัวก็ยังบ่แล้ว เพราะว่ามีแฮงแน่ หาเห็ดก็เห็นบัดนี้
เนี่ย แต่รอดแต่เปิดคันฮู้อันนี้ก็ย่างลงมาในนี่แหละกะ บ่ได้ย่างเลาะ
ฉันเห็ดละโงกบ่ได้ย่างน้ำใดได้ โอ้ย ย่างเห็ดเผิ้งตับควายพี่ได้
แน่ผู
เฮ้ย นี่แข้งฉันนี่กันนะ พอตะวันนะเนาะนี่
ถ้าทำเมื่อวานเนี่ยมาทางนี้นะพอดี
เฮ้ย เอามาแต่เมื่อวานค่ะ มื้อนี้เขาก็บ่มีเลยเนาะ
ไปใช่ในนี่เบิดเลยบ่ เบิดเลย
อย่างอยู่
ไปได้นะ เอาไป
นี่ก็มี
ไปขึ้นไปนะ ได้
โอ๊ย นางก็มาเดินผ่านอยู่ได้ มื้อเช้านางก็ได้
มาอยู่บ่
ของนางก็ไม่ได้เก็บเฮ้ย นางก็เอาไว้ท่าลีซี่เฮ้ย
แม่น
ถ้าแม่นในห้องนางมีเห็ดเฮ้ย
นางว่า
เอ้ย เห็ดตาบก็บ่เห็ดตาบ โอ้ เห็ดตาบก็งามค่ะ
โอ้ นางเห็ดตาบแม่ไม้ก็มี
เห็ดตาบแม่ไม้แล้ว อ่างนางเด้อ
เต็มปลอแล้วนะคะ
จ้า เห็ดว่าเห็ดกับมันสีเดียวกับหมากกะบกนะคะ ขอบอกค่ะ จ้า มาบกมันอาจจะตัดตีนแบบนี้มันเห็ดค่ะ
โอ้ย อีน้อยนี่มันเปื่อยเลย
เปื่อย เปื่อยบอกเฮ้ย นอนเฮานะ
ตัวนี้ไม่เอาเนาะ
เออ เออ มันออกปีหน้าอีก
โอ้ย เสียดายดี
เห็ดตาบงามมากงาม
คันมาแต่เมื่อวานแล้วพอดีงาม โอ้ยเธอ ใครจะไปเห็ดอันนี้มันไม่เท่า มัน
มันเท่า นอนอยู่ในจอมันเนาะ
มันแข็ง
ยิงเอ้ย เฮามาเช้านี้เฮาก็มาเบิ่งติดตามนูน เฮาไม่ได้เต้นลงฮอง
แม่นบ่
อันนั้นค่ะมาซองแล้วก็มันจะเห็นนะค่ะมีเต้นลงมาฮองแล้วผู้เป็นลืมเนี่ยนะ
แม่น
เราก็ไม่ได้คิดว่าเห็ดอันนี้นะหญิง ผู้เป็นลืมอยู่นะกะ เดี๋ยวก่อนนะ ก็เรามาเอากระต่ายตัวนี้ใส่ก่อน
เออ เอามา
มันเต็มตรงนั้นแหละ เอามาใส่ตรงนี้ค่ะ
โอ้ย ยุงกับพ่อยุง เฮ้ย แน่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 อยู่
ขอกินแน่ ขอกินแน่บอก
ยุงกับพ่อยุงแน่นี่ สวยๆ ค่ะ
ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง หอยก็มี อะไรก็มีนะจ๊ะ
สวยๆ จ้า เนี่ย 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 เนี่ย
ไม่ได้เลือกข้าวสารค่ะ เอาหมดค่ะ
เนี่ย จะให้ตุ้ยๆ เก็บตรงเนี้ยให้ดู
แล้วมีดเราอยู่ตรงไหนคะ
อย่าบอกนะทิ้ง
ยังไง อุ๊ย อย่าหาว่ามันไม่หมานะ อีกกระต่ายงงเลยนะ
กระต่ายงง
ก็เธอเอาสองกระต่าย ก็เธอจะมาพูดให้ฉันว่าจะเอาไปทำไมเยอะแยะ
เธอจะบังกล้องค่ะ
หรอ
เธอต้องหันอย่างนี้ค่ะ ให้
นี่เหรอ
ท่านผู้ชมได้ดูว่าเรานั่งเก็บแบบโกโก้ยิ
และเห็ด และเห็ดทำไมจะมาออกขนาดนี้จุ่มกันอยู่เนาะ
นี่เธอมาประชุมกันเหรอ
เฮ้ย อันนี้
ประชุมอะไรกันคะ
กระเทยลมซุม
ว่าปีนี้เธอจะออกให้กระเทยได้กินใช่ไหม ไม่ให้ต้องให้กระเทยเดินเป็นกิโล
เนาะ
อ้าย คลิปนี้แฮงกะม่วนพี่น้อง
จ้า
คลิปนี้ม่วนกว่าคลิปก่อน คลิปก่อนยังว่าย่างเป็นกิโลจังได้พ้อ
อันเอานะคะ บืนขึ้นก็มาจากได้กระจ้องห้างไม่ติวนะ เออ ยับขึ้นไปเอา เออ กะไล่ลงมาคือเก่านี่ละ
นั่งแบบโกโก้รถค่ะ แบบบ่ต้องย่างไปไสย่างอะ มันเมื่อย นั่งเอาหม่องเดียวแล้วก็เต็มกระต่าค่ะ
คือแม่ลูกอ่อนอยู่กำแล้วนั่งกินน้ำฮ้อน เพิ่นนั่งสบายอย่างคือ
เอาน้ำมากิน น้ำขนมมากิน ข้อนมึงกะ มึงหิวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
มึงน่ะกิน
อันเพิ่นนั่งสบายอย่างคือว่ายุงบ่ได้กินเพิ่น
ผมเข้าปากมึงน่ะ
เออ ผมเข้าปากยังไงซะ อุ้ย ฮอดก็ฮอด ผมก็มาเข้าปาก คือว่าตัดผมหน้ามาอยู่ก็ยังตึกซึกอยู่ สิได้มีแฮงก็เด้อ
โอ้ย คันมื้อวานนี่พอดีเลย โอ้ย
เพราะว่าเก็บมันบ่อยากไว้แล้วได้สองตาสามตา มาได้กินขนมเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดไปนำกินไปนำใหม่มันแซ่บแซ่บ
อุตส่าห์ว่าลาพี่ลาน้อง เพราะว่ายังบ่ได้เมืออยู่พี่น้อง ยังแตกสวดๆ
หาได้สิตาย ใส่พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้เห็นว่าลาสิกลับบ้านแบบว่า ดึงซุกมาใส่ซุกมาใส่จนพลาดบักกะบก
เฮ้ย เบิดเลย
เฮ้ย ยุงนี่ก็ขอกิน
นี่มันยังน้อยๆอยู่นี่
เบิดในซ้ายยังอีกจุ่มหนึ่ง ไอ้ข้างนะ
เออ แม่นอยู่
มันบ่ทันบ่ได้เอา
เอายังไม่ได้หาอันนั้นนะ
โอ้ย หายังบ่ได้หาอันนี้นะ แค่มันอยู่จุ่มกันซื่อๆก็ได้ซ้ำนี่แล้ว
จ้ะ
คันเฮาหาน่ะสิเอายัง
เอากระตา ตะกร้าตัวนั้นไว้ก่อนนะคะ จ้ะ เดี๋ยวไปอีกจุ่มหนึ่งนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ นั่งสวยๆเลยค่ะ ตรงหอยเธอนะก็มีนะ
ตรงหอยนี่ไงคะ หอยนี่เหรอ
นั่นตรงนั้นมันก็มีอยู่นะ ฉันเห็นอยู่
ยุงทำไมขอกินแน่ ขอกินแน่ ขอกินเลือดหรือว่าขอกินขนมสัตว์นะ
เห็นไหมตรงเห็ดฉันน่ะเห็นอยู่นะ ก็จะนั่งแบบสวยๆนะคะ
แซ่บ กินขนมก็แซ่บ เก็บเห็ดก็ม่วนนะคะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ้าแต่พวกนั้นกระเทยแม่หม้าย กระเทยแม่ฮ้าง
แม่ฮ้างแม่หม้ายผัวตายก็มาเลาะ
บ่ได้เคยเห็นเห็ดเป็นจุ่มนะนี่บ่
แม่ฮ้างแม่หม้ายผัวตายก็มาเลาะเป็นกะแถวปะเลา
กระรอกกระแตนะคะ
เอา
เลยตาย
ทำปานนั้นแหละบ่
3 โมงแล้วได้น้อย
โพดโพดได้
3 โมงแล้วได้
อ้าว เห็ดดอกนี้คือสู้ไว้แท้
<laughs>
ไหนว่าเลย 3 โมงบ่เฮ้ย
3 โมงแล้วได้
ถ้าของเอาหุ่นดำนากับมันจะเที่ยงเนาะ
ก็เลยว่าเองยังไม่ได้ขึ้น อันบ้านเมอแล้ว
เออ ก็ส่วนมันจะขึ้นก็อดเอาเซ่
เองก็เมอแล้วบ่
เพิ่นไปเพิ่นหาเจอยังมีทันยัง
เฮ้ย ย่างลงมาแล้วเองเห็นอยู่นะ
มื้อนี้เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วบ่ มาแล้วบ่
จักแล้ว เฮาเบิ่ง
หรือว่าดอนไหนยัง
ตอนไหนยิง จะได้ห้องนะ ยังไปเบิ่ง เฮาไปเบิ่ง
ทางพุ้นเฮาก็ยังไม่ได้เลาะไปได้ทางต้นบกนะ
คันเห็นก็เห็นสองสามอัน เฮาก็มาพ้อในนี่แหละ เป็นหมู่นี่ เพิ่นบ่ชอบอยู่ดินงามๆ เฮ้ย เพิ่นมักอยู่หัวสวนหัวห้องเฮ้ย
เพิ่นมักแบบนี้เนาะ ตายแล้ว
เพิ่นสิเหียก็บ่ฮู้เมือ เจ้าเอามามัดเอิกไว้ จะแม่นสัตว์โพดโพเก็บเห็ดม่วน
สวดกระต้าละค่ะ ตัวนั้นตัวนั้นเครื่องละค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกก่อน
เอาให้มันเต็มจังมือเนาะ
จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวฉันหาเบิ่งข้างนี้ก่อนจริง
เห็ดใหม่ๆนี่คือว่าอยู่ในดอกเดียว
เอามันแน่ เอามันแน่
มันจะมา
นี่ไง ออก กูดูอยู่เนี่ย
มันจะมาออกลึกขนาดนี้เนาะ อู้ แข็งแกร่งขนาดเนาะ
ป๊าด
ได้อยู่ ขาลงนะ ยิ่งดินน้ำไหลไปจังออกได้ มันไป
มันออกไปเบิดนะ มันเฮ็ดอันนี้นะ
ไปตายาวแข็งมันหมดตัดไว้อยู่กับห้องน้ำพวก เอามือกัดไว้คือเหินเนาะเฮ้ยเนาะ
บ่ไว้ตายบ่ในห้องน้ำบ่อย่าไปกิน
เอาไปไว้ เอาไปไว้ในไก่ห้อง
นี่กะน้ำมันไหลลวดลงมานะ มันสูนรวมหมดแล้ว วิตามินมันมาโฮมกันในนี่แหละ จะว่ามันมาอ้อนั่น
วิตามินข้างนี้มันบ่ได้ได้คือข้างนั้นเฮ้ย
โอ้ ไปจักแพมเพิร์ส ไปจักปิเลอร์ ขยงขยะมันไหลลงมาโฮมกันในนี่ มันจนเบิดได้
ในข้างอันเหินบ่ใหญ่ตันนะ เหินบ่ใหญ่ตันเนาะ ขยะเฮ้ย อันนี้แหละมันก็บู
อีได้ บัดเมื่อเพราะว่าลืมกระเป๋าของแฮนไว้อยู่ในหั้นสิ
เจ้าบัดโมนกระต่ายกระเติงบัดโมนบัดลืมเต้
พัดสิได้ซื้ออันเฮ็ดแผงได้หั่นนะ
เออ
ตะอุกนะมันชุมนังกระเทย
คือบ่มาฮอดพี่ว่ามันได้ซองกระต่าย
จักนาง
เออ ก็บ่เป็นหยัง สิได้ซองอยู่ เขาก็เมือเอาอยู่ผู้อีกกระต่ายหนึ่ง
อ๋อ อันนั้นมันเป็นบริษัทของพวกเพิ่น เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ในหั้นเด้
ทุนรวม
เออ บริษัท
เด้ เพิ่นก็มีอยู่ดอกหนึ่ง
เออ สาขาย่อยเพิ่นก็มาฮอดพี่อยู่
แถม
แถมมา โอ้ หอมบักกะบกเด้
หมูควายก็บ่ได้เข้ามา จังบ่ได้กินได้ดอกหนึ่ง นึกว่าเพิ่นเน่าบ่นี่นะ
เน่าแล้วบ่ ได้บ่
โอ้ย บ่ได้เน่า เอาโลด
ยังอ่อน ยังแข็งอยู่
เอาโลดพอดี
ไปรอบไปเบิ่งทางนี้ซะ มาได้ดอกหนึ่งนี่ ยังแข็งอยู่ได้นะ
ในอันนั้นเด้เนาะ ในบ่อนเฮาไปเอามาแกงในกองหินน่ะเนาะ คือหอดเด้
มาอยู่ได้เธอก็ได้
นี่เด้นี่
เชอะ เออ นางใหญ่มาฮอดพี่คันได้ออดแล้วออดเป็นหมู่
มันแก่แล้วเนาะยิ่งเนาะ
เสียดายดิ มาเอาแต่เมื่อวานนะ พวกเธอไป
แต่ยังมาฮอดเหินเลย เอาเธอมีได้เบอร์บ้านใหม่เลย เอารถออดแล้วขี่มันไปเอาเนาะ ไปเนาะกับลงแล้วเนาะ
นี่เชอะ
บ่เอามาแกงนะเด้นะกองหินนะ
โอ้โห อุ้ยยุงนะ
ไปนั่นถึงบ่เท่าเอากับแม่ยายเจี๊ยบนะ สามคนมาแกงกินนะ อ๋อ แล้วผู้จกเข้ากระแดกแล้ว โห จะตายนะ
เออ เออ เออ
ดอกหนึ่งเป็นไงนะ
โอ้ โอ้ โอ้ย
เอารถเอาละขี่รถให้ไปส่งไปเลย ไปเบิ่งแต่บอนหน้าหันนี่ได้นะเฮ้ย
เหรอ
เธอมีเยอะไปมือบ้านไม่นะ แต่
นั่นดิไป มันใหญ่มาฮอดพี่ได้พี่น้องเอ้ย
สิไป
โอ้ย มันเน่า
เฮ็ดหยังเอานั่นนี่ก็กินบ่ได้เบิด
<laughs> มันเน่า มึงอย่าไปเบิ่งอยู่บ่นี่ก็จะได้ซองกระตาเลย มันแหวขนมแม่ลูกอ่อน มันไม่ได้แหวขนมแม่ฮ้างบ่
นมแม่ฮ้างก็ยังแน่นนาเด้
แม่นบ่ โอ้ย ร้อนค่ะ เก็บแบบ
เฮ็ดก็ให้กินตายก็บ่ได้ได้ ไปข้ามข้าวโพดก็ว่าดำนา
จ้า
ได้ให้ได้บัดพ่อเฮ็ดก็ว่า
เป็นหยังจังบ่เว้าตั้งแต่ย่างเข้ามาป่าผู้เด้ อันเรื่องผัวน่ะก็ได้
บ่มีได้พวนถามว่าหน้าเธอโพ
ค่ะ อุกอ่างทางใจ อย่าคือว่าซุมเพิ่นมานั่งล้างเห็ดอยู่ในนี่นี่เนาะ แต่อุกบัดตัวนี้เพิ่นเอาไว้เห็ดมันเปื่อยออกหลายๆ ปีหน้าเด้อ ปีหน้าพ้อกันใหม่นะคะ
ยังอยู่เฮ้ย เฮาก็เอาไว้ให้เขาอยู่สองสามอัน
เออ มันบ่เด้น่ะ จงตีนไว้ให้เขานั่นแหละ ถิ่มหลักฐานไว้เขา แหน่กระเป๋ากูเพิ่นไม่เอาบ่
โพดโพเพิ่นว่าเอาขนมมาสแต็งนั่งเก็บเห็ดอยู่ให้นี่ จะว่ากองอาญา
เออ เออ แบ่งเซอ โอ้ย เสียแต่เอากระต่ายน้อยมาโพดแบบว่า
ต้องกระตาแบบเสียแต่ยังกระเด้าบ่เฮ้ย
แต่ยังสิไปต่ออีกแล้วเนาะพี่น้องคะ ตะกี้ล่าเมื่อไหร่จะไปต่อค่ะ
เพราะว่ามันเห็นเห็ดกับบ่สู่บ่ถอยนะคะ
กระเทินได้มาแล้วเนาะ ย่านมันเน่าเบิดป่า
ไป
โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ เอากระเป๋าเงินล้านฉันก่อนค่ะ
ตะกี้นะหายใจกะตีบอยู่ หูหายใจแต่วันนี้หายใจกะหูมันกะอึง
แม่นเพราะ ไหนเสือทางหาจะไปนะ
นี่ นี่เดี๋ยวเห็ดละโงกดอนทองตัวนี้
อ๋อ ไปไป
เธอว่าเห็ดเผิ้งตับควายเอาใหญ่อีก
เจออีกแล้วเหรอ โอ้ย บัดสิเมือผัดบอย พี่น้องค่ะ พ้อไข่มันอีกเลยนี่ ไข่เห็ดละโงกเหรอ
นี่นะเฮ้ยนะ โอ้ ไข่ใหญ่ก็มี
สองหรือสาม
จ้ะ
ตรงนี้
มีสอง
ตรงนี้ล่ะ
ไม่ใช่ สองเนาะ
สองจ้า
โอ้ย สิได้หน่อยใช่
สองไข่เท่ากับไข่นางกระเทย
นางคุ้มคู่เอาก็ยังว่า มันไม่เท่าไข่สันนะ
ไม่เท่าเหรอ
ค่ะ มันน้อยนะคะนี่นะ
ไข่น้อยไข่ใหญ่เหรอ
ปกตินะเห็ดละโงกเรื่องเงินถึงโมงยังหัวของตัวนี้ไม่ได้เนาะ อันนี้ปกติไป
มันไม่ปกติ
ลงรอมือ น้ำไผ่กันเฮ็ดอะไรนะ
โอ้ย มันหมดหมด
ถ้าอยากไปเฮ็ดคิวกับกันเฮ็ดอะไร
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ตีนไผ่อันนี้นะ ไปก่อนเท่านี้
เข้ามาหางู
ไม่ใช่แล้ว
มือหอย
ใช่ เฮ้ย มันพอดีอยู่
หอยมึงนั่นแหละ เออ
นางยังบ่ได้มา บักตักที่คือนอนได้ทางนี้นั่น
เห็นบ่
เออ นางไปแต่ข้างบุญ
บ่จักอุ้มถุงแตะ
โอ้ย นางเขาหล่อเบิดเลย
แม่นบ่
กะย่ากับเขาตาดีเขาขาวเด้อ เฮ็ดเป็นเปงอยู่เนาะ
แต่สร้างกว่า หารอบมือทางนี้ก็ได้เด้อ
คนไทยได้จังมาหาหล่อมีเอาเฮ็ดเอาฮ้อนป้าเอาเต็มกระตาอยู่ โหโหได้คนไทยได้จังมาซื่อๆ
บ่แม่นเราได้เต็มกระตาแล้วบ่
คนหาเฮ็ดอยู่บ่ ผู้มานี่คือว่ามาหางมหอย เออ พี่เอาเฮ็ดกับห้องโฮ เอาเฮ็ดวังหนึ่งนี่ไปจนโทที
ได้บ่ยาย
อันนี้แหละเฮ็ดกับเฮ็ดบ่แม่นคน
ได้บ่
เฮ็ดที่กิน
อ้าว เจ้าไม่กินบ่
แต่ยังก็เฮ็ดละโงกถูกกระได้กระตายหนึ่งถึงหลุม
ซื้อตัวไปหดใช่บ่
โอ้ย อ้อมเบิดแล้วนะไส
นี่มันอย่าได้ปะหน่อย
ตัวแต่ในกล่องหินเช้านี้ก็มาแต่ในกล่องหินหมู่หนึ่งได้จูบจำคอตีกล่องอย่าพอนะ
มาไปหาโตผู้เฒ่าอีกห่า อ้าว ไม่ได้ขึ้นทางนี้บ่
อ๋อ เฮาไปลัดเฮ็ดบ่เฒ่า
อ๋อ ข้าเจ้านะ
เฮ็ดตามตู่ก็ได้แต่จูมเด้อ เบิ่งมันขังแน่ อย่ามันจับตีน
<laughs>
เฮ้ย เฮ็ดตามตู่ก็ได้จูมมาอยู่ทางลุ่ม แต่ว่ามันมีได้ลายมูลละน้อย
อย่าแล้วเรามากินเห็ดเผิ้งตับควาย ตับโง่ ตับเต่า
ฮะ ตัวเอาทางอัน ทางถาดลุงนั่น ตัวเอาทางเล่าถาดลุงทางอันเดินนั่น
แสดงว่าได้เห็ด
นั่น
เห็ดตาบเหรอ ไอ้พวกตาบเองบ้านเอง
เอาเอ้ย
ก็เท่าอยู่ หัวขอนแล้ว
เอาอะ
เอาลง
เดี๋ยวนี้อย่าไปเบิ่งเล่าตัวนี้เฮ้ย
มึงอย่าไปเล่าได้อีแล้วนะ เอานั่นน่ะ พี่น้องเอ้ย บ่จะเหม่อบ่ได้ละกับ
โอ้ย หลายผลมีได้แม่ไม้เฮ้ยบัดนี้
ไม่เชื่อ
นี่เด้ ไม่โชดบ่ตองอยู่นะ มันมีได้แม่ไม้ได้นะ
เออ เฮ้ย
สิได้แล้วก็ย่างมาโคบเอาเอ้ย
นี่นี่ ตัวนี้มันกำลังออกก็มีเดี๋ยวเบิ่งได้นะ
บอกเนี่ยเอ่ยว่าเอ่ยเอ้ย น้องได้เฮ็ดตาบได้เอ่ย เอ่ยย่างไปเหยียบได้
นั่งอีกแล้ว นั่งอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย นั่งลงคักๆ อีกแล้ว
ยุงให้มันกัดรถเดินยุงนี่ เอาเห็ดตาบก่อน มันไม่ไม้นี่ เห็นแต่เห็ดตาบแม่ไม้บัดนี้มันบ่ได้
โอ้ย อีน้อยเอ้ย ผู้เนาะ ทางผู้ น้องขา
อย่ามาฮ้องว่าสันว่าเด้อค่ะ สันเก็บเห็ดค่ะ
เนี่ยนี่ โอ้ย
อย่ามาลองว่าเอื้อยงัวเด้อ งัวเด้อ เอื้อยเก็บเห็ดอีหล่า อันเห็ดตาบกับเห็ดผีเบื่อนั่นก็อยู่นำกันก็ซะว่าฮู้จักแท้ แต่แม่นว่าตาหากินเนาะ อันเห็ดผีเบื่ออยู่ทางหน้าก็ยังว่าเห็ดตาบ เห็ดตาบเนาะ
ให้นางเก็บค่ะ นางสีสิเป็นคนถ่ายนะคะ
นางจะเอามันค่ะ นางเสียใจ เออ นางเสียใจเพราะว่ามันเป็นแม่ไม้แม่ฮ้างได้อันเดียว นางเห็นหลายอันนางจะเก็บมัน เนี่ย เนี่ย เนี่ย
บัดสิได้ไปทางเมือนี่ เฮ้ย
แม่วาน ถ้าไปแต่ละหม่องนะมันเห็นหลายอันทำนี่สิเนาะ ภาษีมีหม่องใส่บ่เฮ้ย
แน่น่ะ เอานะเฮ้ยนะ
บอกกันเด้อ ยันกันเหยียบเด้อ
เบิ่งนะคะ ดูดีๆ นะคะ บัดสิได้ เพิ่นมาได้ทางเมืออันนี้เนาะ
โอ้ย จิแม่นจบเด้ แข้ง
บ้านเมืองเอ๋ย
แข้งอันตันอยู่ แข้งอันตันอยู่ เฮ้ย
อุ้ย นี่มีได้ปะ
สร้างบ่แล้วดำหน้าเด้ สิบ่อยู่เฮือนเบิ่ง สิไปหาเลาะเอาเห็ดเบิ่ง
เฮ้ย เจออีก
แต่ละมื้อแต่ละวันนางสิตายเบิ่ง
นี่มันมาฮอดพี่ได้ มันหักมีหลายดอก โอ้ย
เห็ดเพื่อจังสับเธอดอกสีขาวอ้วนหวนอยู่นี่
ทางพี่ก็ไม่ออกมา
จะคือเห็ดอัน เห็ดตาปลอมนั่นแหละเฮ้ย จะคือเห็ดพี่เบอร์แน่
ขามันยังใหญ่เลยเนาะ
หน้าก็บ่ได้สดใสหยัง หน้าดำอยู่นะ
คือหัวนมนี่เนาะ
นี่คือหัวนมอำมาลาเนาะ
สิเสื้อไปเบิ่งตอนนั้นอีก
อำมาลาสิบ่จำสดๆ
โอ้ย มันเย็น
ว่าหัวนม พื้นหัวนมอำมาลาบ่
มันแซดหาอยู่ จังมันจะแซดหาเปิ้กูเดี๋ยวนี้นะ กูยังไม่ได้ตอบอยู่ เรื่องนางพอลล่ากะจักพี่เลอ พี่น้องเอ้ย ขับรถมาพัดว่าอีกาไปตำหน้ากระจกรถจนตายคาที่ มันยัง
อีกาปกติก็อยู่แถวป่าฮอกอากๆ อยู่ บ่ได้เพราะว่าไปขี้ไปไล่รถ ไปไล่ตำรถจนตาย โอ้ย อึดมองตามกับบ่บินไปตามซิก็ไม่รอด
ก็นั่นแหละ จังหวะ
อีกากันเนาะ
มันก็ลางไม่ดีนั่นแหละ ว่าก็ได้ ไปหาเบิ่งดวงแน่
เนาะ
ตะอุก เห็นไหม เห็นไหม จะเมื่อเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอ
จ้า จ้าจ้า
รู้งี้
จ้า
งูนี้
สวยงามมากค่ะ
รู้อย่างนี้เราลงมาทางนี้แล้วก็ดีแล้วเนาะ
เนาะ ลงมาทางนี้ได้ไง เราก็ไม่มีสิตัวที่ในหัวโพนตัวเก็บก่อนนะเนาะ
อ๋อ
เราก็มาตรงนี้ก็ถูกแล้ว ไปตรงนั้นก็ได้ ไปตรงนี้ก็ได้นะ เขาก็ไม่เอาเนาะ
ได้ตอนเมื่อเนาะ ก็ดีแล้ว
นี่แหละ
หมดยัง
หมดแล้วค่ะ ถ้ามันไม่เดินลงไปพุ้นค่ะ
รอเบิ่งก่อนนะ
เพราะว่าดีแล้ว เราก็ไม่ให้ตอนไปนะ มันหนักนะ พอมาจึงเก็บใส่กระตา
อีนี่ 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 มึงเด้นี่ มันสิเมื่อเท่าไดแห้งนี่ ฮะ อีน้อย มึงเห็นบ่ พี่เลิฟ มึงเด้นี่ มึงเด้นี่ นี่ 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 เจ้ากูไปเบิ่งนะมึงก่อนสิ เบิ่งกูไปเบิ่งนะมึงก่อน นะฮะ มีหลาย มีหลายสำเริญนะฮะ ที่นี่หลายบ่ สองจุ่มหนึ่งบ่ ในหั้นหลายเติบอยู่ ในหั้นพอได้เก็บอยู่ ในเซอร์ <laughs> พี่น้อง พี่น้องบ่ได้พากันเมือละค่ะ หม่นป่าอยู่ทางเมือนี่ค่ะ ปาด เอาไป อิหยังบัดนี้
ตานี่มันซ่าหยังว่าดังเงี้ยคือสายมายา
มาดูเสียงอ่อนๆ ลง
มันคือถาง
อิหยังมันคือเห็นบ่งามเด้
นางงามนางจะโขมให้อดปง
ปาด นี่นี่นี่ มีฝนมาแล้วได้
เอากะปิเหรอวะ
พี่น้อง
เอาพระเจ้ามีอันเก็บ พระเจ้ามีข้าวโพดอ้วนจะมาเก็บ โอ้ย บ้า สิ่งหลดค่ะ สิ่งหลดค่ะ
เจ้าว่าใด
เอาเป็นก็ว่า เอ้ย มันผู้สาวบ่เก็บเห็ดก็ว่า เขาคิดเอาเด้อจ้า
ต้องเอามีดจิ้มนะ หักต่อยเอาโลดนี่
เฮ้ย เห็นว่านางกันบ่ได้หมายเด้อ นางเห็นน่ะเด้อ มันก็มีลูกติดอยู่เด้อ
คือลูกระนาด ลูกคาดนี่ซ้ำ
เนาะ
แต่ว่ามันดอกไม่ลงนะคะ
เธอจกเก่งเนาะ
ฉันน่ะมีดฉันไม่ทันเจอได้
คันมีนอเนาะ
มึงนั่นน่ะ
โอ้ย พี่น้อง เธอเบิ่งก็เด้อ
นั่นน่ะ มึงมาส่องเบิ่งมือเด้อนี่
มื้อเช้าฉันสิมาเอาอีกแต่เช้าของฉันฮู้มือ ตั้งแต่นอนเลย มื้อเช้านี่ก็จนผีปลุกผีลุกหมดไปหน้าบ้านเลย
ไปเสื้อเร็วไปนะนี่ก็ เออ พุ่น พุ่น
อีน้อย งมหาคืองมห้อยนั่น
เฮ้ย กูเม่นกระเป๋ากูก่อน
เอาเม่น เอาเม่น
มันกำลังแตกเลยนี่ เฮ้ย นี่นี่
เออ เฮ้ย มันเอาเหยียบมาแล้วปัญหาใหญ่ นี่ เฮ้ย นี่ โอ้ สามารถจบก็ได้ตัวนี้นะ มีเฮ้อมัน มีเฮ้อไปออสตินก็ได้เนาะ เหินเครือปลาเนาะ
เออนะ
จกเก่งน้อยเนาะ
จกรู้ได้เอง
โอ้ย มืออื่นนี่กันจะอ่อนแล้วจริงเนาะ โอ้ย นี่ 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 จก
นี่มันกำลังออกเนาะ โอ้ย
โอ้ย นี่มืออื่นนี่น่าอยู่แล้วเนาะ มันอ่อนลำเนาะ
เนาะ กู
ย่านแต่มันเป็น ย่านแต่มันเป็นไม้คือแถว
นี่ นี่
งมห้อยมาโขก งมห้อยมาโขก มันตำมือ ตำมือ
อีเนาะ ขนหมา
นี่ ไปเอาพวกเป็นกลุ่มก่อนยังจ้ะ เอา อันนี้เขามีเงินเฮ้ย
เขาอยู่ในหนทาง
โอ้ย เขาสิแหวกเข้ามาแล้ว ไปเอาเป็นกลุ่มก่อนเฮ้ย
เขาจะแหวกเข้ามา เอปเปอร์
คือว่า เฮ้ย มันเป็นกลุ่มนาลายอยู่
บ่มีลายซ้ำเลย มันแปลนมึงเบิ่งแน่นี่นะ ขี้ไปนะ
เธอไปเก็บ เอา
บู๊ย มันบ่อี
คนทำโทรศัพท์เอาได้บ่เนี่ย
อย่าฮู้มันนะ โทรศัพท์
มันก็ตายแล้ววะ เขาสิมีในบริษัทโทรศัพท์อีก
อีหยัง
อย่าเลี้ยวเข้ามาเด้อ สูอย่างไปหมู่ต่างๆ นะ เขาสิเห็นพัสดุของมันแล้วเออ
เขามีเงินดอก
เห็นว่าอันนี้ เห็นว่าเขาเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายกันนะ ว่าเรื่องว่าเขามีพ่อนะ
เนี่ยนะ
สั้นเว้า
เนี่ยนะ
สั้นว่าสั้น สั้นไม่ตกใจกันตอนไปนะ มีเอามันนัก นี่ เคยมาเอาเดินจังเอา แต่ว่ามันจังเบา
ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนห่ำโฮแล้วนี่
เฮ้ย อย่าไป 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 อย่าไป
พี่น้อง ฝนตกแล้ว ฝนตก ฝนตกแล้ว ตุ้ย ฝนตกหำกูแล้ว
เออ ว่าซั่น คือว่าคือซั่นเอาตาซั่นน่ะดี ซั่นตาไก่ป่า
ค่ะ
เพราะว่าเลี้ยวมาจูงมันก็เห็นมามืดปานนี้กะ
หนึ่งความ
เฮ้ย จะมีซี่มามีคนนี่มันสอบตกนะคะ
นางซี่มาเท่าไรล่ะ ฝนตก
ฝนดีนะคะ
พี่น้อง ฝนตกหำนาง
เอ้ย งามแท้เนาะ
เนาะ สวยดี โอ้ย เบิ่งแหน่บัดนี้เนี่ยทางเมือเด้อพี่น้องเอ้ย แคมทาง
ผู้ใดมาลูกๆ เลยตัดคอลูกชิ้นตายยังคมสมายาวแท้
พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกสะๆ นะคะ นี่มาเก็บเห็ดอีกก่อนละค่ะ
เจ้าเคยนี่เห็ดอันนี้นะ
แม่ผูกแม่ผูก
ฝนตกจังสิพาไปอีก ฝนตกจ้ากันลงง่ายๆ
พี่น้องคะ คลิปนี้เอาเป็นว่าบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ สิมากินข้าวแล้วก็สิมาส่องเบิ่งใหม่ค่ะ
จ้า ฝนตกเก็บยังบ่เบิดจ้า
สองตานะคะ
ฝนตกเห็ดเปื่อยค่ะ
ฝนตกสะๆ
จ้า ขอบคุณค่ะ
โอ้ นางสีมาแล้วฝนตก
ไม่จ้า ม่วนม่วน เห็ดอะไรก็ได้ทุกชนิดจ้า
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ อย่าลืมเข้ามาดูมาชม กดไลค์กดแชร์ให้ดูด้วยนะคะ
ไหน มีด
ไม่ได้เบิดนะคะ พุ่น ทั้งพุ่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกนางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สองนางหน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า